สวัสดีค่ะ พี่นิ้งนะคะ วันนี้พี่นิ้งจะมาสอนนับสิ่งของด้วยบล็อกไม้ค่ะ เด็กช่วงอายุ 4 ขวบถึง 5 ขวบขึ้นไปค่ะ สามารถนับสิ่งของอย่างน้อย 5 ชิ้นค่ะ วิธีสอนนับสิ่งของเริ่มจากวางบล็อกไม้ทีละชิ้นแล้วค่อยๆนับให้เด็กดูก่อนค่ะ จนครบอย่างน้อย 5 ชิ้นค่ะ แล้วก็ผัดให้เด็กเป็นฝ่ายนับเองค่ะ
7 8 9
แล้วก็ถ้าเด็กนับได้แล้วให้หยิบสิ่งของมาให้อย่างน้อย 2 ชิ้น แล้วก็เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆค่ะ เป็น 3 4 และ 5 ชิ้นขึ้นไปค่ะ ถ้าเด็กทำถูกต้องทุกครั้งให้นับต่อถึง 10 ได้เลยค่ะ มากเลยลองอีกครั้งนะคะ พี่ขอให้ปื้มหยิบมา 4 ชิ้นค่ะ นับก่อนหยิบไหมพี่หยิบมาหยิบใส่มือมาครับ โอเค โอเคถูกต้องเก่งมาก หยิบมาให้พี่1ชิ้น โอเคเก่งตบมือ